ว่าใส่ <laughs> อันนี้ไปแล้ว
Our hearts beat
แค่นั้นแหละจบเพื่อนๆเนี่ย
to the city streets.
เอาไว้กินก็ได้
We began to feel the fire.
ดีกว่ากิน ซูชิทั้งคำบางที ถ้ากินซูชิทั้งคำเราทำทุกวัน
We rise like
มันก็เกิดอาการเบื่อกันได้เนาะ
tall buildings as the chemicals they take us higher.
คือถ้าเราคน ญี่ปุ่นอ่ะ เขาคงจะกินได้อะเราว่านะเดาเดาเดาแต่
The night's young
เราคนไทยเราก็
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night,
มาทันตอนที่ เราเล่าไอ้นี่เปล่าว่าน้องแบบว่าได้
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
เงิน ค่าเช่า เงินค่าเช่ารอน้องอยู่ อะ
Never sleep, never stop. As we shout from the top,
ค่าเช่าเดือน ใหม่มาหรือยัง ไอ้ปีใหม่รอบ ใหม่
we're gonna be two hearts running wild.
มีการแทนที่จะเอาไปให้พี่นะรอรอ สวัสดีค่ะวิไลหายหรือยัง พี่สาวเรามาด้วยเด้ออบอุ่นอบอุ่น
Now the morning is the afternoon.
ดีขึ้นหรือยังคะขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะหายเร็วๆ
We lay awake in bed.
นะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยว จะมีคอนเทนต์อาหารพื้นบ้านอาหารสุโขทัยนะเพื่อนๆมีสูตรของแชร์พื้นบ้านนะคะ
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
This is California.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be,
Usually I will do 8 piece, but I only need 2, 4, 6 for combo, one more box.
we're gonna be two hearts running wild.
So next one is a shrimp tempura. This one อันนี้โรลต่อไปจะเป็นอันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆยังอยากดูต่อดูต่อนะคะ รออีกนิดนึง The next one will be shrimp tempura. This roll I cut six piece. แม่อูจะตัดหกชิ้น
The moonlight,
เนื่องจากว่า
summer sky,
ไหนๆแม่อูก็ยังทำงานอยู่แล้ว เนาะตอนนี้ยังทาง
it was the best we ever had.
ระบบยังเปิดให้อยู่นะคะ ส่งไลฟ์เราออกเนาะ
And we'll stay young
แม่อูก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเพื่อนๆอะไรนะอันนี้ทุกคนนะคะ
forever. We'll never have regrets.
ต้อง ไปก่อนมีธุระต้องไปก็โบกไม้โบกมือกันได้ค่ะ ใครยังไม่ได้สวัสดียังไม่ได้ทักทายก็
We wanna chase the night,
โบกมือได้ค่ะ
wanna dance to the light,
หรือว่าถ้าใครยังไม่
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ได้กดไลค์ก็กดดิ้งดิ้ง กดตรงหน้าสกรีนน่ะพี่ไรพี่พร
Never sleep, never stop.
พี่ไรพี่พร กด tap tap กด
As we shout from the top,
สองครั้งอ่ะ กดรัวๆบนหน้าจออ่ะมันจะเป็นการกดไลค์
we're gonna be
ให้น้องโดยอัตโนมัติ
two hearts running wild.
ขอบ คุณล่วงหน้าค่ะ
We're gonna
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ ใครยังไม่ได้ สับตะไคร้ใบมะกรูดก็ ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ <chuckles> ในพิจารณาด้วยนะคะ ใครที่คิดอยู่นะเฮ้ยฉันจะ สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยีนี่หรือเปล่าเนี่ย ใครก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ย <chuckles> คำพูดคำจามันก็บ้าๆบอๆจะไปไลฟ์มันดีไหมเนี่ยก็ไลฟ์ไปก่อนก็ได้นะเพื่อนๆ วันหลังถ้าแบบไม่ถูกใจค่อยมากดยกเลิก <chuckles> วันนี้นางอยากได้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะ ไม่ได้ชี้โพรงเด้อ อันนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่ายังห่อไม่แน่น เมื่อกี้ก็คือวิธีการห่อเหมือนพวกห่อปอเปี๊ยะหรืออะไรใดๆนะ ง่ายกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าข้าวมันเหนียวเหนียวอยู่แล้วเนาะ มันเป็นเหมือนกาวนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่สามารถก็เอาโรนี้ก่อนก็ได้เพื่อนๆ อันนี้มา อันนี้มันมีขายเป็นช่องแช่แข็งแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำเองอะค่ะ ไปหาคลิปดูใน YouTube ก็มีนะ มีคนที่ทำนะ ที่แล่กุ้งแบบนี้นะคะ มันไม่ยากหรอก เดา พูดว่าไม่ยาก แม่อูก็ไม่เคยทำเนาะ แล้วก็มาไว้ตรงนี้ ถ้าโปะป้าบ แล้วก็หมุนนะคะ เนี่ย มือ แล้วก็กลับแค่นี้แหละ จบง่าย กลายเป็นซูชิเนี่ย ข้าวปั้น นี่นี่แบบนี้ ง่ายสุดเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าใครมีปาร์ตี้ อยากจะทำซูชิ ที่อเมริกาเด็กวัยรุ่นเขานิยมกินกันนะ เขาฮิตกัน เป็น trend food for the college kids เด็กนิสิตนักศึกษามหาลัยเขาชอบกินแม่อุ๊ก็เลยมีอาชีพเลี้ยงครอบครัวเนาะ นี่เลยค่ะ ไนจีรี California combo with shrimp on the rice Nigiri shrimp นี่เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไนจีรีหรือนิจิริไม่แน่ใจ